โรมาโน่ยืนยัน แมนยูจ่อปิดดีลมาเตอุส กุนญ่าก่อนนัดชิงชนะเลิศยูฟ่ายูโรปาลีกโดยฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับนักข่าวชื่อดังได้รายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใกล้ที่จะคว้าตัวมาเตอุส กุนญ่าจากสโมสรวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ค่าตัวราวๆ 62.5 ล้านปอนด์โดยคาดว่าจะเซ็นสัญญายาวนานถึง 5 ปี พร้อมออปชั่นขยายสัญญาต่อได้อีก 1 ปี โดยเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับโรมาโน่ได้โพสต์ข้อความผ่านทวิตเตอร์ว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังใกล้ที่จะปิดดีลมาเตอุส กุนญ่าซึ่งขณะนี้ข้อตกลงส่วนตัวดังกล่าวก็กำลังอยู่ในขั้นตอนสุดท้าย โดยเป็นดีลที่คาดว่าใกล้จะเสร็จแล้ว ซึ่งโรมาโน่ได้คาดว่าอีกไม่นานก็คงจะมีการ here we go กันเกิดขึ้น และเรื่องของรายละเอียดสัญญาค่าตัวของกุนญ่าคาดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะจ่ายเงินตามค่าฉีกสัญญาที่ประมาณ 62.5 ล้านปอนด์หรือประมาณ 2,800 ล้านบาท และกุนญ่าจะเซ็นสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นเวลา 5 ปี พร้อมออปชั่นขยายสัญญาได้อีก 1 ปี ซึ่งรูเบน อโมริม เฮดโค้ชของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มองว่ามาเตอุส กุนญ่าน่าจะเล่นเข้ากับระบบ 3-4-3 หลังเจ้าตัวสามารถเล่นได้ทั้งริมเส้นและกองหน้าตัวเป้า โดยฤดูกาลนี้มาเตอุส กุนญ่าทำไปแล้ว 16 ประตูกับ 4 แอสซิสต์ซึ่งรายงานดังกล่าวมาพร้อมบรรยากาศก่อนเกมสำคัญนัดชิงชนะเลิศยูฟ่ายูโรปาลีกที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมลงสนามกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ในวันพุธนี้ ซึ่งนี่ก็ส่งผลให้กระแสการเสริมทัพและการ refresh แนวรุกของทีมกลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นร้อนในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลนี้นั่นเอง